ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับออกสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดถุงเงินฝาก100บาทนะครับลุ้นรับ 100,000 บาทและรางวัลนะครับมากถึง900รางวัลทุกเดือนมีสิทธิ์ลุ้นถึง36ครั้งนะครับอายุสลาก3ปีนะสามารถที่จะฝากผ่าน BAAC Mobile App นะครับหรือที่ธนาคารธกส.ทุกสาขานั่นเองเดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับปลีกย่อยกันนะคลิปที่แล้วนะครับยังไม่มีรายละเอียดสักเท่าไหร่นะคลิปนี้รายละเอียดจัดหนักจัดเต็มแน่นอนฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากธกส.นะครับเปิดรับฝากผ่านนะแอป BAAC Mobile นะครับตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน 2567 เป็นต้นไปและเปิดรับฝากผ่านธกส.ทุกสาขาวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับรายละเอียดของสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดถุงเงินนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากคือบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีถิ่นที่อยู่ในประเทศนะครับกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ100บาทเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลรับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้นนะครับผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน 2567 และผ่านทางธกส.ทุกสาขานะครับวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไปอายุสลากนะครับ 3 ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่รับฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ 1 ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 3 ปีจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 1.9 บาทคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.633 ต่อปีนะครับธกส.จะตัดโอนเงินต้นนะครับและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนที่ลูกค้านะครับได้ผูกเอาไว้อัตโนมัติในวันที่เปิดสลากผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยแต่ผู้ที่ฝากครบไม่ครบ3เดือนธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมนะครับในการถอนมูลค่าสลาก2บาทต่อหน่วยนะครับถอนคืนจะได้98บาทต่อหน่วยเพราะนั้นไม่แนะนำแต่อย่างใด จำนวนเงินรางวัลนะครับจำนวนรางวัลและเงินรางวัลประกอบไปด้วยนะครับรางวัลสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดถุงเงินหมุน9ครั้งนะครับจำนวน900รางวัลเลยทีเดียวนะครับรางวัลละ 100,000 บาทรวมกว่า90ล้านบาทเลยนะครับรางวัลพิเศษสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดถุงเงินเสี่ยงหมวดปีละ1ครั้งออกรางวัลในเดือนพฤศจิกายน2567และเดือนพฤศจิกายน2568นะครับเดือนพฤศจิกายน2569จำนวนทั้งหมด3รางวัลมีแค่1รางวัลเท่านั้นรางวัลละ1ล้านบาทนั่นเองนะครับ รวมรางวัลสูงสุดนะครับ901รางวัลรางวัล ละรวมแล้ว 1,100,000 บาทนะครับแล้วก็รวมรางวัลทั้งหมดเลยนะถ้ารวมรางวัลทั้ง901รางวัลเนี่ยคือ91ล้านบาทนะครับลุ้นรับรางวัลเลย การออกรางวัลนะครับออกรางวัลวันที่16ของทุกเดือนยกเว้นเดือนมกราคมออกในวันที่17ของทุกปีออกรางวัลครั้งแรกวันที่16กรกฎาคม2567สิทธิ์ในการตรวจรางวัลผู้ที่ฝากภายในวันที่15ของเดือนจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้นโดยสลากแต่ละหน่วยมีสิทธิ์ตรวจรางวัลถึง36ครั้งด้วยกันก็คือมีโอกาสถูกถึง36งวดนะ การประกาศผลรางวัลรับชมถ่ายทอดสดการประกาศผลรางวัลผ่าน Facebook Page นะครับธกส. BAAC Thailand และธกส.บริการด้วยใจหรือ YouTube Channel BAAC Thailand และตรวจสอบผลการออกรางวัลได้ที่เว็บไซต์ของธนาคาร www.baac.or.th และแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นะครับเงื่อนไขเพิ่มเติมบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและเงินรางวัลนะครับนิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรการโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์นะครับธกส.ชนิดระบุชื่อผู้ฝากต้องดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยตนเองที่ธนาคารเท่านั้นไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ด้วยการส่งมอบนะครับมีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากฉบับละ50บาทและผู้โอนกรรมสิทธิ์มีสิทธิ์สลากนะครับถือเป็นผู้ทรงคนที่2ต้องเสียภาษี15% ของดอกเบี้ยสลากเมื่อครบกำหนดกรณีผู้ฝากเสียชีวิตทายาทสามารถขอโอนกรรมสิทธิ์สลากเป็นชื่อของทายาทได้นะครับโดยไม่เสียภาษีดอกเบี้ยไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงคนที่2นะครับ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของการรับฝากสลากออมทรัพย์นะครับธกส.ชุดถุงเงินตามความเหมาะสมและเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับสามารถโทรสอบถามได้ที่ 025550555 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหรือศูนย์บริการลูกค้า 1593 บริการในวันและเวลาทำการหรือสำนักงานใหญ่นะครับ 025586555 นะครับสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะเดี๋ยวเราคงมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ